ดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็แค่มาเยี่ยมเจนาเนาะมาดูนางตัดผ้าค่ะ ตอนนี้นางกำลังอัดกาวผ้านะคะ ไม่รู้ว่าเป็นผ้าของใคร ไม่รู้ใครเอามาตัดเนี่ยค่ะ
ผ้าของน้าต่ายค่ะ
ผ้าของผ้าของไอ้ต่ายอีกแล้วเหรอ อ๋อ นางเอาผ้ามาตัดอีกแล้วค่ะ ไอ้ต่าย ดูดิคะ เออ เงินส้มค่ะ <laughs> กระแลงแงงแงงอยู่ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้อาจจะไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวก็จะกินส้มตำสักหน่อย วันนี้วันรวยรวยเฮงเฮงกันนะคะ ใครมีเลขเด็ดก็ทักมาได้นะคะ เนาะเดี๋ยวส้มไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เนี่ยแหละค่ะ อุ้ยไอ้ต่ายตัดเสื้อตัดเสื้อแบบไหนอะ
ทรงเดิมๆทรงเดิม
ทรงเดิมๆใช่ไหม เนี่ยแหละค่ะ อืม ดูหน้าตาหล่อนก็ไม่ได้ขี้มาหลายวันก็ไม่มีอะไรจะไปเนาะเดี๋ยวนี้ก็ช่วงนี้ก็ ทุกคนถามมาว่าทำไมส้มไม่ออกกกอกเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เพราะว่าจะมาดันคนนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามแกด้วยนะคะ แกมีช่องแล้วเนาะถ้าอยากตัดเสื้อ หรือว่าอยากซื้อผ้า เอออยากสอบถามอะไรต่างๆ ก็คอมเมนต์แห้งของเจนามาได้นะคะ เจนากกตูมค่ะ ถ้าใคร อยู่หมู่บ้านจังหวัดที่ใกล้เคียงหรือว่าผ่านไปผ่านมา จำสัญลักษณ์ได้นะคะว่าเนี่ยค่ะ มีปั๊มน้ำมันอยู่หน้าบ้าน ถามกกตูมกกกอกได้นะคะ ว่าร้านปั๊มน้ำมันเจนาอยู่ตรงไหนเนาะ อืม เนี่ยค่ะ ก็แวะมาถามได้ค่ะ แกจะนั่งประจำประเจอหน้าบาน หน้าตาแกจะเหมือน ขี้ไม่ได้ขี้มาหลายวันเนี่ยแหละค่ะ
มันสวยๆแน่มาคนขายกัน
เนี่ยค่ะ อืม เริ่มแล้วค่ะ เห็นไหมคะปากพวกชาวบ้านกกตูมนี่เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะไม่อยากจะอยู่อยากจะอพยพไปอยู่ที่อื่นแล้วค่ะ ดูดิคะ เนี่ยก็ฝากติดตาม กดไลค์ให้พี่เขาด้วยนะคะ และฝากติดตามเขาด้วยเนาะก็บอกต่อๆกัน คืออยากได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับผ้า หรือว่าอยากสอบถามอะไรต่างๆ ก็เมนแห้งแกได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะทักไลน์ส่วนตัวแกก็ได้เนาะอยากถามว่าเจ๊นา ตัดชุดอันนี้ราคาเท่าไหร่ถามบอกเลยนะคะ ว่าราคามันไม่เหมือนกันเสมอไปนะคะ คือแล้วผ้ามันก็ไม่ได้ผ้าแบบราคา เม็ดละอย่างนั้นอย่างนี้เสมอไปนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการทอและผ้ามันจะนิ่มหรือไม่นิ่ม เนี่ยค่ะ ก็เหมือนเหมือน เอฟ ซี ถามนั่นแหละว่าเออวันนี้ไม่ไปหาเจนาหรออะไรอย่างเงี้ยส้มก็วันนี้ก็ขอทำคลิปเอาช่วงบ่ายๆเดี๋ยวส้มก็จะเออมาไลฟ์สดเอาเพราะวันนี้วันดีวันเลิกงามยามดีส้มพยายามจะไม่ด่าเผื่อว่าวันนี้ส้มอาจจะถูกเรียงเบอร์เอ้ยถูกอะไรนะลอตเตอรี่หรือถูก ถูกถูกหวย
คือเราว่า
ก็เมื่อคืนนี้ส้มฝันว่าน้องชายให้ส้มไปใช้หนี้ ห้าสิบบาทแล้วอยู่ที่บ้านหลังเก่าเออ แล้วช่วยตีให้หน่อยค่ะเออหรือว่าส้มจะไลฟ์สดเนาะประมาณสักสามสิบนาที อืม เนี่ยค่ะนางต่ายก็มาตัดอีกแล้วนะคะดูสิคะ อืมช่วงนี้คือเป็นฤดูปิดหน้ายางหล่อนนะคะหล่อนก็เลยมีไอ้นี่ทำถ้าใครสนใจทักเลยนะคะเนี่ยตรงนี้ก็คือมีขายเสื้อที่พวกส้มลองตลอดตลอดอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็คือแกก็ขายนะคะไม่ใช่ไม่ขายแต่ถามว่าให้แกอัดกาวให้ไหมคือถ้าถ้าถ้าได้ทำเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็คงจะอัดกาวไม่ได้ เนาะถามว่าตัวเท่าไหร่สอบถามมาได้เลยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะให้แบบว่า add ไลน์เจนามาเองแล้วถามกันสอบถามกันโดย ไอ ตัวต่อตัวกันเองเนาะ ถ้าใครแบบว่าเอออยากจะตัดให้ส้มโอหรือหน้าต่ายหรือตัดให้เจนาเนี่ยมีผ้าตรงนี้ไหมอยากจะตัดให้ส้มโออะไรอย่างเงี้ยยินดีค่ะ
เขามันเป็นเบิด
เนาะเนี่ยค่ะแต่ส้มน่ะไม่มีผ้าตัวนี้นะอยากมีจังเลยเสื้อแบบผ้าตัวนี้เดี๋ยวส้มจะหาไซส์หรือหาแบบไอ้นี่ให้ดูหุ่นแล้วเนี่ยค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะรักรัก love love นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ย นี่เขาแล้วจบก่อนแล้วเนาะ